ขึ้นมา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 หลังคา เอาความโดนตัก
Okay. Attack the mark.
ยัดไปละเห็นตัวเดียวอะ
ไปไหมล่ะ เราสี่คน ไปไหมเพื่อนสี่คน
Attack the mark. Defend the mark.
เออ
สี่ชิ้นนะ
ได้เลย
Marked a location.
ถ้าสี่ชิ้น
นี่มาเอานี่ เอานี่
แมวแมวแมวเก็บไปเลยเก็บไปมีคาด้วยตรงเนี้ยตัวปะเนี่ย
ไหนตัวบอก
กระเป๋าเหลือมาเก็บคาตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย ของแต่งครบ เอ็มโพเท่าไหร่ 25,000 เนาะ
เก็บคาดีกว่า 25,000เก็บคาดีกว่าไหม
เตะยังมันเตะ ไป
เอ้า
ให้
ทิ้งปืนเฉย เดี๋ยว
เอาไปไหนของแต่งไม่เอาเอานะ เก็บให้หมดของแต่งอะ
เอา
นั้นแต่แล้วมันก็ได้เดินเข้าไปในป่าทันที เหมือนกับว่ามัน จะกลัว
เอา เบอร์สี่โลบเบอร์สี่โลบเก็บใหญ่ ตายมากเบอร์สี่
ในท่อ ดัก มันดัก
ดูคล้ายกับ ที่เธอเองก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรกันแน่
มันขำไหม ขำเบอร์สี่มากเลยมันว่าผมจะขโมยของมันแต่ เมื่อกี้มันขโมยของผมเฉยเลยกระเป๋าร้ายมากเลยนะเบอร์สี่อะ แม่แน่นอนจริงเลย
ชีวิตลงไป ก็ยังเชื่อกันอีกว่า
ไม่ใช่ตีฟาร์มทองนะ ไม่มีของ
ไม่ใช่
เฮ้ย
สิ่ง ภายในบ้านนอกจากพวกเขาด้วย
ไม่มี
ดาวสอง
เมื่อเธอคนนี้
ดาวสองแล้วพี่
อะไรบาง
จังหวะนี้
มา
หมดเหรอหมด
ก็มาหายเอาไว้
หมดปะ หมดเลยซ้ำ
ไม่
ยังขโมยคนนั่น
ไม่หมดไม่หมด ครับ
ที่ตรง ในงาน
สมเบอร์สี่
เอง ที่มีกันหลายคนพร้อมที่มี
หมดเลยเหรอ
ชวน
หมดปะ
ยังไม่ ซ้ำ
อยู่ไหนวะ ไปไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยเกือบแตก
ไปล่าล่าล่า
มันไม่ มันไม่ได้ใส่หัวมานะไอ้ชี้เกือบแตก
เดินสำรวจบนสะพาน
เฮ้ยโหมาช่วยหน่อยเดี๋ยวมันซ้ำนี่นี่ โหผมไม่เห็นนี่นี่ลงมาหน่อย เร็วเร็วเร็ว สวย
เนี่ย โอ้
เบอร์สองครับไปเก็บเกาะสติล
ยเพื่อนตาย
โอ้เบอร์สามหืมช้า
ไปดู
โอ้ย
โอ้ของโคตรเยอะเลยว่ะ
เขา ว่าร่างนี้กลับ แต่แล้วก็ได้มีใคร
ข้างนอกวิ่งไปตรงบ้าน L อ่ะ วิ่งเบอร์สองวิ่งไปตรงบ้าน L ครับเดี๋ยวผมบอก
โอเค
วิ่งไปข้างนอก
เดี๋ยว
วิ่งไปตรงไปเลย
เดี๋ยวผม
แล้วเลี้ยวขวา
เพื่อนเพื่อนเก็บอะไรได้เก็บเลยนะเก็บอะไรได้เก็บเลยเดี๋ยวผมมาเคลียร์
เลี้ยวขวา
กล่องข้างบน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ตรงไปตรงไป ซ้ายนิดนึงซ้ายซ้ายซ้าย
หมดอะของเยอะจัดเลย
โอ้โหผมไม่เห็นไงมันแอบอยู่ไหนแม่งยิงหลังผมโอ้ยมันเล่นเป็นอยู่นะตัวเนี้ย เอาเรื่อง
บอกเลยว่า <laughs> เกาะเพื่อนก็ตก เกาะใช่ของเยอะมากกระเป๋าแม่งสี่ใบได้มั้ง
โอ้โหแล้วของฟาร์มอ่ะมีไหม
สามใบสี่ใบอะ
ของฟาร์มมีปะ
ของฟาร์มไม่มี
อ๋อของฟาร์มไม่มีมีแต่เกาะ
ไม่มีเลยของฟาร์มน้อย ใช่
อ้าวแล้วของฟาร์มใครฟาร์มไปอ่ะ เออของฟาร์มมันหายไปไหนแปลก เพราะมันยิงกันในนี้ของ
เออนี่ไงยังไม่
นี่อ่ะเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
เปิดไม่หมด
ขอสักหน่อยละกัน
เป็นเล่นเป็นเล่นดีเล่นดี
มาเล่นเป็น
ตัวเมื่อกี้
นี่แนวร่วมของเราได้แล้วคนหนึ่ง
เออใช่ใช่